สวัสดีค่ะ พบกับคุณแม่นะคะ ในช่อง พลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะวันนี้เราก็ พามาหาสามหนุ่มนะคะ มา หลังจากที่ไม่ได้มาหลายวันแล้วค่ะเนื่องจากไม่ว่างนะคะ ต้องดูแลเจ้านโมน้อยนะคะ ก็วันนี้ก็น้ององุ่นไม่อยู่ค่ะ ก็เลยมาทำหน้าที่ ถ่ายคลิปแทนน้ององุ่นค่ะวันนี้ ก็ไม่เห็นปูเกตนะคะ วันนี้น่าจะไปธุระหรือเปล่าคะยังไม่มา วันนี้ก็มาช่วง ค่ำค่ะ วันนี้ช่วงเย็นค่ะ เดี๋ยวพาไปดูพี่คำน้อยนะคะ แม่ก็โยนหญ้าให้คนละมัดสองมัดนะคะ เมื่อกี้ ถ้ามาแล้วต้องโยนหญ้าให้ค่ะ ถ้าไม่โยนหญ้าให้ก็คือ เขาจะโกรธเราได้ค่ะ วันนี้ก็มากับเจ้าอ้วนค่ะ มากับเจ้าอ้วนสองคนค่ะ ส่วนเจ้านะโมน้อยก็ให้อยู่กับพ่อค่ะ เพราะว่า พ่อเขาเข้าโยนหญ้าไม่ได้ค่ะ ทั้งพี่โก้ทั้งพี่หนุ่มนะคะ จะทำใส่ ก็เลยให้เฝ้าเจ้าตัวเล็กอยู่บ้านค่ะ แม่ก็ออกมาทำงานอสมด้วยค่ะ มาตามเด็กให้ไปฉีดวัคซีนในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็เลย มาหาเจ้าสามหนุ่มเลย มาดูความเป็นอยู่ของสามหนุ่มค่ะ เพราะว่าไม่ได้มา หลายวันแล้วตั้งแต่วันสับปะรดมา ก็ได้ก็เพิ่งได้มีเวลาขึ้นมาวันนี้ค่ะ พี่โก้ครับ พี่โก้ครับ ได้นอนบ้างไหมเนาะ นี่ก็เป็นโหลดไล่ยุงนะคะที่เราติดไว้ให้นะคะโหลดไฟไล่ยุง ก็ติดไว้ เชือกกระดวงนะคะ ของพี่คำน้อยก็มีนะคะของพี่คำน้อย เป็นหลอดไฟจากคุณแม่ยุพาวดีนะคะ ที่ให้สามหนุ่มของเรานะคะ ตอนนี้ช่วงนี้ก็ไม่ได้ขายผลไม้ออนไลน์นะคะ เพราะว่าเราพักก่อนนะคะ ก็น่าจะเริ่ม ขายอีกประมาณ เดือนหน้าค่ะ ได้ยินน้ององุ่นบอกว่าจะขายผลไม้ช่วยยายทำโรงช้างให้ พังลินดาด้วยค่ะ ก็ พังลินดาก็น่าจะติดลูกค่ะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่ากี่เดือน ก็ยังไม่รู้กำหนดคลอดว่าค่ะว่าจะคลอดเมื่อไหร่ ก็ฝนตกมาก็เป็นห่วงค่ะ เป็นห่วงพังลินดา เพราะว่าอยู่ในที่โล่งค่ะ แล้วก็แฉะด้วย นานๆได้ขึ้นมาเห็นเจ้าขุนตางอน เดี๋ยววันหลังจะพาน้องนโมมาหานะคะพี่หนุ่ม วันนั้นพี่หนุ่มก็ยังไปหาน้องนโมถึงบ้านเลย น้องนโมก็ต้องมาหาพี่หนุ่มถึงที่นี่เหมือนกัน ก็มีเชือกคอทั้งสามเชือกแล้วนะคะ ตอนนี้ เป็นเชือกคอจากคุณแม่เล็กนะคะทำให้ทั้งสามเชือกเลย ทำให้ทั้งสามเชือกสุดหล่อของเราเลยนะคะ ของพี่คำน้อยก็มี ของพี่โก้ก็มี ของพี่หนุ่มก็มีนะคะ ทั้งสามเชือกเลย พี่หนุ่มได้นอนบ้างไหมเนาะพี่หนุ่ม พี่หนุ่มกินน้ำหรือยัง โอ้วันนี้ไม่ทำใส่เลยนะคะ นี่เดินผ่านได้สบายเลย เพราะว่าโยนหญ้าให้ก่อนนะคะ มาถึงก็โยนอาหารให้ พี่หนุ่มก็เลยไม่ทำใส่ พี่หนุ่มครับ พี่หนุ่มครับพี่หนุ่ม พี่คำน้อยทำอะไรเนาะมันได้ยินเสียง มันเสียงสายพานค่ะ น่าจะคันหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูพี่คำน้อยก่อนนะพี่หนุ่ม กำลังหาดินมาเทใส่ลงช้างนะคะ แต่ว่ายังหาไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ยังไม่มีดินนะคะ ก็ยังไม่พ้นหน้าฝนค่ะ ก็เลยหาดินยากหน่อยค่ะ พี่คำน้อยเป็นไร ทำไมได้ยินเสียงเมื่อกี้ได้ยินเสียงสายพาน ก็จะได้เดินไปเช็คชื่ออ่าหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งนะคะพี่คำน้อยของเรา ทางอบจบอกว่า ต้องพาไปเช็คชื่อนะคะ เดือนละครั้งนะคะ เดือนละครั้งหรืออาทิตย์ละครั้งก็แม่ควานก็ไม่แน่ใจนะคะ ต้องไปถามเจ้าหน้าที่ดูก่อนนะคะ ไม่ใช่สายพานจะขาดแล้วเหรอพี่คำน้อย โอ้ ยุงมากัดตอนกลางวันเลยนะคะนี่ ยุงชุมมากเลย อันนี้ก็คือหลอดไล่ยุงของพี่คำน้อยค่ะ มีอยู่ทั้งสามเชือกเลยนะคะนี่ ว่าจะเดินไปดูพังรินดาด้วยก็ยุงเยอะค่ะ แล้วก็รกด้วย เจ้าอ้วนก็มาด้วยค่ะ เกรงว่าเจ้าอ้วนจะไม่กล้าอยู่ จะเดินเข้ามาหาพี่ๆค่ะ พี่คำน้อย เดี๋ยวกลับก่อนนะ เดี๋ยวมาหาอีกนะครับ มันก็เป็นเจ๊ข้างบ้านนะคะ เจ๊ข้างบ้าน เจ๊บิ๊กซี เป็นหนึ่งในภรรยาของพี่หนุ่มนะคะ พี่หนุ่มของเราก็ มีภรรยาเยอะค่ะ นับไม่ถ้วนนะคะ ว่ากี่เชือก แม่เองก็จำไม่ได้เหมือนกันค่ะ แต่ตอนผสมคุณแม่จะเป็นคนจดตลอดค่ะ ว่า ขึ้นวันไหน แล้วเชือกไหนติดบ้างไม่ติดบ้าง แต่ตอนนี้ไม่ได้รับผสมแล้วค่ะ แต่พี่หนุ่มของเราก็น่าจะอยากอยู่ใกล้ชิดสาวๆอยู่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้ปล่อยให้เป็นพ่อพันธุ์ค่ะ น่าจะ ใช้เป็นไว้แห่งานดีกว่าค่ะ เพราะว่า ถ้าเกิดพี่หนุ่มเป็นพ่อพันธุ์ก็จะแห่งานยากค่ะ เลยเลือกที่จะแห่งานดีกว่า ไปดูเจ้าอ้วนก่อนนะคะ ไม่รู้ดูยังไง ไม่รู้อยู่ยังไงนี่เจ้าอ้วน อ้วนครับ หนูทำอะไรลูก อันนี้ก็คือเสบียงของเรานะคะ ที่เรา ไลฟ์สดขายผลไม้ไปซื้อนะคะหญ้า เป็นหญ้าในเปียนะคะหญ้าในเปีย โอ้เจ้าอ้วนนั่งเล่นดินทรายอยู่ค่ะ ทำไมหนูไม่ไม่ไปหาพี่หนุ่มลูก ฮะ ทำไมไม่ไปหาพี่หนุ่ม อันนี้ก็พลายเบอร์ดี้นะคะนี่พลายเบอร์ดี้ ตื่นขึ้นมาหนูไปไหนนะทุกวัน
ไป เดินบิณฑบาตกับพระ
หนูไปเดินบิณฑบาตกับพระ
ครับ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
ใครเหรอแม่
ป้าเจี๊ยบ จะอ้วนพลายพลายอันนี้พลายเบอร์ดี้ค่ะ นั่งเล่นดินทรายค่ะ อาสวัสดีครับคุณแม่ เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีครับ
ตอนเช้าหนูจะไปไหนนะทุกเช้า
ไปเดินบิณฑบาตกับพระ
ไปช่วยถือของพระใช่ไหม
ใช่
อืม นี่ทุกเช้าเลยนะคะ นี่เจ้าอ้วนจะตื่น ประมาณตีห้าครึ่งนะคะ แล้วก็ ไปเดินกับพระกับเจ้าผอมด้วยเนาะ
ใช่
ทุกวันเลย หลังจากนั้นไปไหน
หลังจากนั้นก็ไปหาเก็บแมงคาม
ไปหาเก็บแมงคามมา เลี้ยงไว้ใช่ไหม
ครับ
แล้วหนูให้แมงคามกินอะไร
อ้อย
อ้อยกับอะไร
อ้อยกับ <laughs> อะไร
ฝรั่ง
ใช่ฝรั่ง
อ้อยกับฝรั่ง แล้วแมงคามชอบกินอะไรมากที่สุด
เอ่อ อ้อยกับฝรั่ง
นั่นแหละชอบกินอะไรมากที่สุด
ชอบกินอ้อย
ชอบกินอ้อย
ใช่
แล้วหนูไปตัดอ้อยที่ไหนให้แมงคามกิน
ตัดข้างบ้าน
ตัดข้างบ้านโอ้ยแย่งอ้อยพี่หนุ่มมาให้แมงคามกินหมดแล้ว
<laughs> ใช่ ตัดไปสองต้นแล้ว
เอาเราได้ดูน้องช่วยดูน้องนาโมไหม ฮะ
ไม่รู้
เอาทำไมไม่รู้ล่ะ เอาปิดคลิปให้แม่ด้วย
สำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องพลายหนุ่มสุรินทร์ สีดอท่าตูมด้วยนะครับ
และพลายเบอร์ดี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ